กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ อ่าตั้งมื้อเช้าค่ะตั้งแต่ก่อนหกโมงเช้า รถนายกเพิ่นหาเสียงเนาะแนวเพิ่นเปิดเพลงนำ เนาะค่ะก็เลยมาอีกแล้วบ่ <laughs> โอ้ยแอดลงงานบ่ได้แต่เมื่อวานพี่น้องมันร้อนเมื่อวาน ร้อนแฮงแล้วก็หลังหวยลาวออกเฮาก็บ่ได้อัปเดตผลให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องเนาะค่ะ ผลของมื้อนั้นเนาะค่ะเลขติดบนล่างของแอดเข้าแปดเก้านะคะแปดเก้าศูนย์เข้าแปดกับเก้าของ เอฟ ซี สองสามห้าแต่แอดเขียนของเพิ่นผิดเนาะก็เลยวิ่นกันเข้าอยู่ที่เก้าห้าห้าเก้าอันนี้ของเซียนสารคามก็เข้าที่ห้าเก้าเก้าห้าเป็นตัวกลับ อันนี้คือของ อ่าน้องต้าน้องต้ากับเขาเป็นตัวกลับที่หนึ่งแปดเนาะค่ะพี่น้องแอดจะรายงานไปเรื่อยๆกับอ่าบวกกับเฮ็ดลงแนวทางไปนำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้แอดอัดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วแต่ว่ารถหาเสียงเพิ่นมาเนาะก็เลยต้องโยไว้ซะก่อน สามเทียได้พี่น้องอัดคลิปมื้อนี้สามเทียแล้วนะคะอันนี้เป็นชุด ชุดบนนะค่ะเป็นชุดบน ถ้าเป็นชุดบนแอดจะเอาชุดบนมา ประให้ประกบให้เนาะค่ะชุดบนมาประกบอ่า ชนแล้วจะมาไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็มีหลาย อ่าขั้นตอนคือกันขนาดชนคักๆยังหลุดอยู่เนาะค่ะแอดเฮ็ดได้สามงวด งวดนี้เอาขึ้นเวทีจะมาบ่ค่อนข้างที่จะตื่นเวทีสำหรับแนวทางของเฮาเนาะค่ะ บนอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ค่ะไปเบิ่งสูตรอ่า ตัวเดียวเด่นบนล่างว่ามีชนบ่นะคะ อันนี้ <coughs> ขออภัยค่ะอันนี้เป็นสูตรบนล่างได้เลขเก้าก็มีชนที่เลขเก้าอยู่เด้อ เด่นตัวเดียวบนล่างสูตรเลขเก้าตัวเดียวนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง สูตรนี้ เด่นตัวเดียว อามาบนล่างแต่ว่าเขาเดินแต่บนมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะสี่งวด นี่แหละประมาณสี่หรือสามนะคะพี่น้องอ่าตัวเลขบอบอบอนิ่งแอดบอกล้าว่าไปหลายกระเทียมมันหลุดว่าเทียมมันผิด แล้วก็เด่นบนชุดนี้นะคะ อันนี้บนล่างได้เลขเก้าแอดจะเอาออกไปเด้ออันใดเลขเก้าบนล่างนี่แล้วก็ ชุดนี้เพิ่งจับมา อ่าใส่กันนี่นะคะเพิ่งจับใส่กันมือนี่ แต่มันเป็นสูตรอยู่คนละมุมแอดจับใส่กันเห็นมันเข่าสี่หากับหาเก้า ก็เลยอยากเอามานำเสนอให้พี่น้องว่าคเทียมาอีกเนาะคะศูนย์เก้า ที่นี่อันนี้เป็นชุดบนนะคะสองใบนี้ก็เป็นชุดบน แต่ว่าเฮาลงไว้เพื่อมันเป็นเลขตัวเดียว เป็นบนล่างนะคะ แต่มันค่อนข้างเดินบนมากเอาเป็นบนล่างก็ได้พี่น้องเอาเพื่อความตามหัวข้อมันเนาะค่ะเอาเป็นบนล่างก็แล้วกันเนาะเพราะว่าหัวข้อไปยังสั่นแต่ค่อนข้างจะเดินบนที่นี่ ศูนย์เก้าตรงนี้มันก็มีเก้าศูนย์คือกันเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่ตรงนี้ก็มีศูนย์เก้าขอให้มาเด้อมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี พี่น้องก็ถามหลายอยู่ค่ะแอดเอาไปลงหน้า Facebook เนาะ ว่าแอดชัวร์บ่มันตอบบ่ได้พี่น้องว่า ชัวร์หรือบ่ชัวร์เพราะว่าเฮาก็บ่รู้คือกันว่าสูตรมันจะมาตัวใดจะหลุดสูตรใดนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปเป็นแนวทางซื่อๆเนาะพี่น้องว่ามันเป็นตามาบ่ เบิ่งใส่กันกับช่องใหญ่เพิ่นเด้อค่ะอันนี้แอดจะวางไว้นี่ก่อน มาดูชุดเด่นบน ชุดนี้นะคะชุดนี้ก็เดินมาจังซี่ล่ะค่ะค่อนข้างที่จะไปที่หลักหน่วย แต่ มันเป็นเด่นบนเมื่อกี้แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสิบหน่วยบนแต่สี่งวดติดนี่มันมาล่างอ่ามาไม่ใช่มาล่างมาที่หลักหน่วยบน มือนี้ได้ศูนย์กับสองนะคะ ที่บน ไปดูสูตรที่สอง หน่วยบนที่บัดที่นี่พี่น้อง หน่วยบนบ่ชนกับสูตรนี่นะคะแอดเฮ็ดออกมาจังสี่บ่ต้องไปเสียเวลาเฮ็ดสูตรสูตรมันหลุดง่ายอยู่แล้วนะคะ สูตรนี้ก็หลุด สูตรนี้ก็หลุดนะคะสูตรนี้มาอยู่ค่ะหลักหน่วย สูตรนี้หลักหน่วยเหลือสูตรเดียวที่มันเดินหลักหน่วยบน มื้อนี้ได้หาเก้าสามนะคะหาเก้าสามชนเก่าบนของเฮาอยู่เนาะค่ะ สูตรนี้หลุดไปแล้วนะคะ สูตรนี้หลุดไปแล้ว ที่นี่มาเบิ่งหลักหน่วยบนสูตรสองตัวนี้นะคะ เก้ากับสามได้เลขเก้า หนึ่งกับห้าได้เลขห้า ห้ากับเก้าได้เลขเก้า สูตรระยะสั้นเบิดพี่น้องสูตรระยะยาวหลุดไปเบิดแล้วเนาะค่ะหลุดไปหมดแล้ว สูตรนี้ ก็คือ เฮาเฮามันมันว่า เด่นบนมือนี่มันสามารถที่ตัวใด ถ้าสูตรเฮาบ่หลุด เก้ากับศูนย์นี่น่าจะมีให้เห็นเก้าศูนย์ห้านี่น่าจะมาให้เห็นที่เด่นบน เนาะค่ะ เฮาคิดว่าจั่งซั้นสอง เก้าสองศูนย์ห้านี่เฮาจะฟันไว้บนเลย พี่น้องเบิ่งเบิ่งดีๆเด้อค่ะ ว่ามันเป็นตามาบ่เนาะค่ะ แล้วก็มันมีคัดไว้อยู่นี่สองสูตรที่มันชนอยู่ที่แอดวาเนาะ มันจะมีชุดสรุปบนให้อีกชุดหนึ่งเอาเอาชุดมูนี่ออกซะมันเป็นชุดเด่นบนมันสามารถประกบคู่กันเข้าได้นะคะอันนี้เป็นหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนสองสูตรที่ยังเดินอยู่ก็ชนกันที่เลขห้านี่ค่ะสูตรนี้ยังบ่หลุดสูตรนี้คัดออกมาใหม่ ชนกันที่เลขห้า พี่น้องมากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาไปสรุปให้อีกที่หนึ่งนะคะเก้าห้าสิมาตัวเก่าอยู่บ่ เอา ค่ะพี่น้อง อาซ้ำรถเพิ่นจอดเนาะค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาเนาะพี่น้องบ่ว่ากันเนาะค่ะ ไปดูชุดเด่นบน ชุดนี้ล่ะค่ะ ที่มันประกบคู่กันออกไม่ศูนย์กับหนึ่งมาที่ศูนย์ไวๆเลยค่ะสี่กับห้ามาทั้งสี่มาทั้งห้าได้สี่กับห้ามาที่ห้าเก้าเดินสิบเติบอยู่เด้อค่ะนี่ ไปดูใบระยะสั้นซ้ำนี่ค่ะ ระยะยาวหลุดหลายแล้วพี่น้องนะคะเก้ากับหนึ่งมาที่เลขเก้าที่หลักหน่วยบนห้ากับเจ็ดมาที่เลขห้าที่หลักหน่วยบนสามกับห้ามาที่เลขห้าหลักสิบบนนะคะ ไปดูสูตรที่สองสามนะคะ สูตรที่สามได้หกกับเก้าก็มาที่เลขเก้าได้แอดสีเทียบชนให้เบิ่งว่ามันชนตัวใดได้สี่กับเจ็ดมาที่สี่ห้าได้หกกับเก้ามาที่เลขเก้าเป็นชุดเด่นบนเนาะค่ะไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สี่เอาหลายสูตรพี่น้องเฮาบ่ทันได้เก่งศูนย์กับหกมาที่เลขศูนย์แปดกับสี่มาที่เลขสี่เก้ากับห้ามาด้วยกันค่ะ สูตรรุดง่ายก็เป็นสูตรเล่านี่แหละพี่น้องเฮ็ดยากรุดง่ายเนาะค่ะปักหลักรุดเบิดหลายแล้วบ่แม่นเบิดก็ยังมีสูตรเดินอยู่แต่ว่าค่อนข้างจะรุดหลายนะคะมาอีกแล้วรถโอ้ยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่เพิ่นเฮาก็เฮ็ดหน้าที่เฮาแต่เฮาก็อยากนำเสนอคือกันเพิ่นก็อยากนำเสนอเอาสู้กันไปค่ะอ่าเด่นบนใกล้กอดกันออกที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าสี่ห้าห้าสี่สี่กับสี่ห้างวดที่แล้วห้าห้าเก้าเก้าห้าออกเก้าห้ามื้อนี้ส้นหยังพี่น้องว่าสี่สี่หกหกนะคะสี่สี่หยังล่ะพี่น้องว่าจะสี่หกสี่สองสี่ห้าบ่มีเท่านั้นสี่สามเนาะหรือว่าจะหกเอาพี่น้องจับเอาว่ามันเป็นตามาบ่ไปเบิ่งกันใส่กันกับช่องใหญ่ๆเพิ่นอันนี้เป็นชุดเด่นบนมาได้ทุกหลักนะคะเด่นบนมาได้ทุกหลักแคปเอาไว้ถ้าวิเคราะห์เบิ่งว่าอ่าแนวทางมันเดินไปจังซี่มันจะมาจังใดนอมันสิมาบ่นอเนาะค่ะเอาได้แปดนาทีแล้วฝ่าวลงก่อนพี่น้องมันสิบ่ได้คลิปใหม่เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ